โค้งสุดท้ายของสุดท้ายแล้วนะครับกับศึกประธานสภาวันพรุ่งนี้เราก็จะได้รู้แล้วนะครับว่าผลการลงคะแนนลับออกมาใครจะได้เป็นประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรคนต่อไปแต่ว่าจนถึงนาทีนี้แปดพรรคร่วมเขายังตกลงกันไม่ได้โดยเฉพาะก้าวไกลกับเพื่อไทยที่ก็ต้องจับตากันต่อว่าเอ๊ะสองพรรคนี้เขาจะแก้เกมกันอย่างไรแล้วแต่ละฝ่ายมีไพ่อะไรกันอยู่ในมือวันนี้เนชั่นวิเคราะห์อยู่กับคุณยอดธีวัฒน์ครับสวัสดีครับคุณยอดครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ต้องนับถอยหลังกันเป็นชั่วโมง ไม่ใช่เป็นวัน เหมือนเมื่อวานนี้อาจารย์วันนอร์บอก
ครับ
สี่สิบ ชั่วโมง ตอนนี้ ยี่สิบ กว่าๆแล้วเข้าสู่การโหวตเลือกประธานสภา คำถามคือชัดเจนแล้วหรือยัง
อ่าเมื่อวานนี้หัวหน้าแปดพรรคเขาก็คุยกันนะแต่เพื่อไทยนะสิคุณยอดเออ
ครับ เออ ยังไงอ่ะ
เพื่อไทยวันนี้เขาต้องคุยกันอีกรอบอืม
อ๋อ คือได้ข้อสรุปไปแล้วเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้ ต้องรอเข้าที่ประชุมกันก่อน
ครับ
ซึ่งเห็นว่าเดี๋ยว เก้าโมงจะเริ่มประชุม
คือเพื่อไทยเขาจะคุยสองวงด้วยนะ
อ่า
คุยวงกรรมการบริหารแล้วก็
สส กรรมการบริหาร
แล้วก็คุยวงสสอืมเพราะสองวง
อืมแล้วค่อยแถลง
สองวงก็อาจจะมองไม่เหมือนกันก็ได้
อ่ะสองวงไม่เคยมองเหมือนกัน
ครับ
<laughs> หรือว่าเป็นเกมที่เล่นกันหรือเปล่านะครับ คราวนี้ไปจับสัญญาณเมื่อวานแบบคำต่อคำคุณผู้ชมครับ ระหว่างหัวหน้าก้าวไกลและหัวหน้าเพื่อไทย ดูแล้วเนี่ยมันเป็นข้อสรุปที่ไม่ได้ข้อสรุปจริงๆอย่างที่ว่ากันนะฮะ
ครับ
ในแง่คุณหมอชลน่าน คือเหมือนไปรับฟังอย่างเดียวอะ
อ่า
ตัดสินใจไม่ได้
ก็บอกอย่างเดียวว่าเดี๋ยวรอวันที่สามรอวันที่สาม
ครับ แกบอกหากข้อสรุปไม่ได้เป็นไปตามที่ประชาชนคาดหวังซึ่งหมายถึงวันนี้เนี่ยนะฮะ
อ่า ครับ
ก็จะกระทบต่อพรรคร่วมและการจัดตั้งรัฐบาล มั่นใจว่าวันที่สามก็คือวันนี้เวลาเที่ยงตรงที่เขาจะแถลงกัน
ครับ
จะได้ข้อสรุปที่ดี ของใครก็ไม่รู้นะ <laughs> ที่ดีแน่นอนและเป็นประโยชน์ต่อการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
อ่า นี่บอกว่าเป็นประโยชน์ต่อการจัดตั้งรัฐบาลอ่าแล้ววันนี้ก็ต้องรอดูการแถลงจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าทางพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่ากระแสข่าวอะไรก็ตามออกมาก่อนหน้านี้ให้เชื่อเฉพาะที่แถลงข่าวก็พอเพราะว่าถ้ากระแสข่าวต่างๆอันนั้นบอกอ้างแหล่งข่าวบอกว่าไม่รู้ว่าใครดูแถลงข่าวดีกว่าเห็นหน้าคนแถลงชัดเจน
ครับ เออ ครับ เออจริงๆก็แถลงมาหลายรอบแล้วนะ
ครับ
คราวนี้ไปดูกันต่อนะครับในแง่ของพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลเมื่อวานนี้ก็มีหลายคำแต่ก็ดูแล้วค่อนข้างสงวนท่าทีแล้วก็ย้ำอยู่สองคำมากคือให้เกียรติเพื่อไทย
อ่า ครับ
สองคืออย่าเปิดประเด็นใหม่
นี่ไง
เออ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกแบบนี้ยังพอมีเวลาอยู่โดยปกติแล้วนะฮะทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปอีกแล้วฮะวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะโหวตกันแล้วนะ
ครับ อืม โอ้โห เขาเอาจนวินาทีสุดท้าย
ไม่ควรเปิดประเด็นใหม่เพราะจะกระทบกับการเจรจาควรโฟกัสประเด็นที่มีอยู่ ถามว่าใครล่ะเป็นคนไปเปิดประเด็นใหม่อ่ะนักข่าวคงไม่ได้เปิดมั้งก็ต้องมีใครสักคนเปิดก่อน
อืม ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้ละฮะกระแสข่าวที่ออกมาว่ารอบแรกบอกเพื่อไทยยอมรอบสองบอกไม่ยอมเอ๊ะเราไม่รู้ว่าแหล่งข่าวมันมาจากไหน
จนกระทั่งเมื่อวานเนี่ยยังมีกระแสข่าวอยู่เลยว่าจะยกประธานสภาให้กับคนกลางอย่างอาจารย์วันนอร์อยู่เลยอ่ะ
ฮะ เอออันนี้ก็ถ้าเชื่อตามคำพูดคุณพิธาว่าไม่ควรเปิดประเด็นใหม่เนี่ยมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นแต่มันปฏิเสธไม่ได้ระยะเวลามันทอดไปยาวคนก็จินตนาการไปต่างๆนานา
เออ ครับ ยิ่งเกมลากยาวกระแสข่าวยิ่งออกมาแหล่งข่าวพูดว่าจับมือใครก็ไม่ได้ว่าแหล่งข่าวคนนั้นเป็นใครกันแน่อย่างกระแสข่าวที่ตะเกียบผมบอกไปว่าเอ๊ะเสนอผ่าทางตันอาจารย์วันนอร์มานั่งเลยไหมเนี่ยก็ยังต้องไปถามหลายหัวหน้าพรรคหลายพรรคที่อยู่ในวงประชุมแปดพรรคเขาก็บอกว่าไม่เห็นมีพูดกันเรื่องนี้เลยใครเป็นคนบอกเนี่ยเออ
เออ ครับ เออ ครับ ครับแต่เอาณตอนนี้นะฮะเพื่อไทยกับก้าวไกลถ้าเป็นมวยเนี่ยยืนกันคนละมุม
ครับ
ชกกันคนละหมัดแล้วก็เกมเนี่ยไม่เหมือนกัน
อ่า
ยังชิงความได้เปรียบกันเสมอจนกว่าจะถึงในวันพรุ่งนี้ที่จะโหวตประธานสภาเลยอยากชวนไปถอดรหัสทั้งสองพรรคกับสิ่งที่ทำเอาก้าวไกลก่อนนะ
ครับ ครับ
ก้าวไกลเนี่ยยังคงกอดมติแปดพรรค
อ่า
ใช่ไหมในฐานะตัวเองเป็นพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยกอดมติแปดพรรคร่วมเอาไว้รักษาความชอบธรรมว่าถ้าจะให้ผมเป็นนายกเนี่ย
ครับ อ่า
บันไดที่มันจะไปถึงอันดับแรกคือประธานสภาก่อน
อ่า
อ่ะอันนั้นคือของเขาที่ทำ
ใช่ฮะแล้วก็พยายามย้ำความชอบธรรมในฐานะพรรคอันดับหนึ่งแต่สิ่งสำคัญที่ก้าวไกลจะกอดได้เนี่ยมติแปดพรรคเนี่ยต้องมีมติออกมาก่อน
เออ
แต่เมื่อวานเนี้ยในการประชุมแปดพรรคเรื่องประธานสภายังไม่มีมติเลย
มันยังไม่ใช่อ่ะ
เพราะรอเพื่อไทยวันนี้แล้วเห็นว่าเป็นไปได้ว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าอ่ะ
ครับ
แปดพรรคอาจจะหาข้อสรุปกันอีกรอบด้วยซ้ำ
โอ้โหต้องรอกันถึงเช้าของวันเลือกประธานสภา
อ่า ครับ
แล้วสิ่งที่ก้าวไกลพยายามทำคือคือจริงๆเมื่อวานไม่ต้องนัดแถลงก็ได้นะเพราะว่าไม่มีข้อสรุปอะไรแต่สิ่งที่ต้องการแถลงก็คือบอกว่าก้าวไกลชัดเจนแต่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งก็คือเพื่อไทยไม่ชัดเจน
ครับ อ่า
มันนำไปสู่การว่าถ้าเพื่อไทยจะทำอะไรนอกเหนือข้อตกลงนะมันคือการตระบัดสัตย์
อืม
ภาพที่เป็นผู้ร้ายโจมตีก้าวไกลจะเกิดขึ้น
คือถ้ามองเป็นพล็อตซีรีส์เกาหลี
ฮะ
นะฮะก็อาจจะมองว่าเนี่ยก้าวไกลเป็นพระเอกเป็นตัวเอกแล้วเพื่อไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าไปทำอะไรเหนือข้อตกลงเอ๊ะคือเป็นผู้ร้ายหรือเปล่านั่นไงสงสัยตั้งแต่แรกแล้วเหมือนคนดูลุ้นตาม
ครับ
ด้อมส้มที่เป็นกองเชียร์เพื่อไทยก็ลุ้นกองเชียร์ก้าวไกลก็ลุ้นตามเนี่ยนะฮะทีนี้ข้อต่อมาก็คือว่า ก้าวไกลเนี่ยก็จะใช้วิธีการสื่อสารฮะสื่อสารผ่านแกนนำพรรคอย่างเป็นทางการเนี่ย ไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
แต่จะใช้การให้ข่าวในทางลับ แล้วก็สอดรับกับทิศทางเกมที่วางไว้ฮะ
อืมอันนี้ก็มีกระแสข่าวมาไม่น้อยเหมือนกันว่าทางฝั่งเพื่อไทยก็ระแคะระคาย ว่าข่าวที่มันปล่อยออกมาเอ๊ะมันมาจากก้าวไกลเองหรือเปล่าเขาพูดถึงถึงขนาดนั้นนะแต่
อืม อ่าคือมีมีการสงสัยกันถึงขนาดที่ว่าข่าวที่ออกมาอ้างแหล่งข่าวจากพรรคหนึ่งแต่จริงๆอีกพรรคหนึ่งเป็นคนปล่อยหรือเปล่า
ครับ เออคือเขามองกันไปมองกันมาอย่างเงี้ยก้าวไกลก็มองว่าเพื่อไทยปล่อยเพื่อไทยก็มองก้าวไกลปล่อย
อ่า ครับ อ่า อ่า
อ่ะข้อที่สี่ตอนนี้เหมือนกับสื่อสารกับแฟนคลับมากกว่ากับด้อมส้มโดยทีมโซเชียลตามที่เขาถนัดนะฮะทำให้ผู้สนับสนุนทางการเมืองก็ตามว่าก้าวไกลควรจะได้แล้วสุดท้ายก็มองว่าเพื่อไทยก็ไม่ควรได้เป็นเกมที่เขาเล่นมาตลอด
อ่า คือพอมีการสื่อสารปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นก็มาดูข้อห้าเครือข่ายด้อมส้มคือพอมีอารมณ์ร่วมแล้วอ่ะแล้วรู้สึกโอ้ยไม่วางไม่ไว้วางใจเพื่อไทยอ่ะก็จะไปโจมตีเพื่อไทยแล้วก็จะไปวิจารณ์จะเอาทัวร์ไปลงจะไปติดแฮชแท็ก
อืม เออ
แล้วก็มีทั้งแง่ที่ทางพรรคไม่รู้หรืออาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพรรคก็แอบรู้แอบเห็นหรือเปล่าเมื่อวานนี้ในการประชุมของแปดพรรคก็มีบรรยากาศตอนที่
โอ้อันนั้นชัดเลย
หัวหน้าพรรคแต่ละพรรคเดินเข้ามา
อืม
สู่ที่ประชุมเพราะก้าวไกลเป็นเจ้าภาพในการประชุมเมื่อวานนี้ปรากฏว่าตอนที่คุณหมอชลน่านน่ะเดินเข้ามาที่พรรคก้าวไกลเห็นว่าด้อมส้มนี่กด
ตะโกน
ตะโกนกดดัน
ตะโกนกดดันบอกได้ยินไหม
อืม
นายกต้องเป็นพิธาประธานสภาต้องคือก้าวไกล
ครับ เออ
พูดอย่างนี้บอกยาตบาสัตว์โอ้โหเป็นการตะโกนที่มองแกนนำเพื่อไทยตอนนั้นที่เดินเข้ามาแม้คุณชัยธวัฒน์ไปรับนะแต่หน้าเนี่ยมันดูกระอักกระอ่วน
อ่า ครับ คือเห็นไหมฮะแกนนำก้าวไกลไม่ต้องพูด
เออ
แฟนคลับด้อมส้มพูดให้
เนี่ยฮะมันเป็นสิ่งที่พยายามสร้างมาตลอดให้ด้อมส้มค่อนข้างอินกับเรื่องนี้
ครับ
คราวนี้ทางเพื่อไทยล่ะเพื่อไทยถ้าเราไปถอดรหัสดูฮะไปถอดรหัสดูต่อเลยฮะ
ก่อนที่จะไปเพื่อไทยเนี่ยลองมาดูนี่ก่อน
สำหรับ อ่า
คนนี้ก่อน
คุณปฏิพัฒน์
เมื่อวานเขาไม่ได้อยู่ที่พรรคก้าวไกลนะเห็นว่าเขาไปงานสัมมนาใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ฮะมันเป็นการเดินสายอ่ะอันนี้มันเกมต่อเนื่องจากการที่บอกด้อมส้มว่าเราจะยึดเอาอันนี้นะ
อ่า ครับ อืม
แล้วเราชอบทำที่จะได้
ใช่
แล้วคนของเราพร้อมด้วย
อ่านอกจากเปิดตัวเสร็จแล้วทางโพสต์
เดินสาย
Facebook มีการโชว์วิสัยทัศน์ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วคุณพิธาก็ลงพื้นที่พิษณุโลกควงหมออ๋องคุณปฏิภาณสันติพาดาไปขอบคุณประชาชนยังไม่พอสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวของหมออ๋องเองยังไปโชว์วิสัยทัศน์ถ้าเกิดตัวเองเป็นประธานสภาด้วยนะบอกแบบนี้ว่าปัจจุบันเนี่ยสภาที่เราเห็นเนี่ยมันล้มเหลว
ครับ อืม
เห็นสภาล่มเห็นรัฐมนตรีไม่มาตอบกระทู้กฎหมายก็ไม่ผ่านมีการเล่นเกมการเมืองกันในสภา คุณปฏิพัฒน์หมออ๋องบอกงี้ว่าถ้าเข้าไปเนี่ยจะเข้าไปกอบกู้ขึ้นมาใหม่
ครับ
แล้วก็บอกนะว่ามันไม่สำคัญว่าแต่ละคนสส แต่ละฝ่ายจะพูดตรงไม่ตรงกับที่ตัวหมออ๋องคิด แต่มันสำคัญว่าเขามีความชอบธรรมที่จะพูดในสภาเพราะเขามาจากประชาชนและตรงนี้คือสิ่งที่ถ้าหมออ๋องเป็นประธานสภาอยากจะสร้างขึ้นมาเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันชัดๆครับ
ประชาชนทุกท่านครับอันนี้เป็นความตั้งใจของเราจริงๆนะครับที่เราจะให้สภานิติบัญญัติเป็นอำนาจตรวจสอบฝ่ายบริหารจริงๆสภาที่เราเห็นว่ามันล้มเหลวเนาะสภาล่มรัฐมนตรีไม่มาตอบกระทู้กฎหมายไม่ผ่านเพียงเพราะแค่มีการเล่นการเมืองในสภา เราอยากจะเข้าไปกอบกู้ขึ้นมาใหม่เพื่อให้ประชาชนรู้สึกและว่าอำนาจของเราอยู่ที่นั่น อำนาจของประชาชนนั้นอยู่ที่นั่นและการต่อสู้ของพวกเรานั้นอยู่ที่นั่นมีตัวแทนของเราอยู่ที่นั่นจริงๆเพราะฉะนั้นนี่คือความตั้งใจของผมที่จะสร้างสภาผู้แทนราษฎร ไม่ใช่สภาผู้แทนพรรคก้าวไกล แต่เป็นสภาผู้แทนราษฎรทั้งคนที่ผมเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่เขามีสิทธิ์พูด เพราะพวกเขามาจากการเลือกตั้ง จริงไหมอย่างนี้แฟร์ไหม มันไม่สำคัญว่าเขาพูดอะไรตรงกับที่ผมคิดหรือเปล่าแต่มันสำคัญกับเขามีความชอบธรรมที่จะพูดในสภาเพราะเขามาจากประชาชน
ก็เหมือนกับใช้เวทีนี้นะฮะในการแสดงวิสัยทัศน์ถ้าเกิดตัวเองเป็นประธานสภาแล้วหนึ่งในสิ่งที่หมออ๋องโดนโจมตีมากที่สุดก็คือว่าจะผลักดันอเจนดา
อืม
ของพรรคก้าวไกลเองมากกว่าพรรคอื่นจะไม่ค่อยเป็นกลางหรือเปล่าเมื่อสักครู่หมออ๋องก็เหมือนกับพูดโชว์วิสัยทัศน์ยืนยันความเป็นกลาง
ใช่อันนี้ในขณะที่เพื่อไทยเขายังไม่ชัดเจนนะก้าวไกลเขาเดินสายไปแล้วสร้างความชอบธรรมเห็นว่าบอกคล้ายๆกับคุณนายกแหละ
ครับ อืม ครับ
ว่าที่นายกคนที่สามสิบนั่นแหละก็เดินไปขอบคุณแล้วเดินสายพบปะองค์กรเอกชนแล้วอันนั้นเป็นเกมที่ก้าวไกลกำลังเลือกเดินคราวนี้มาดูเพื่อไทยบ้าง
ครับ อ่า
นี่
เพื่อไทยมีไพ่อะไรอยู่ในมือลองมาดูข้อแรกกันก่อนท่านผู้ชมฮะยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยเป็นไปได้ไหมว่า
ครับ
อย่าเพิ่งไปดูเรื่องอื่นเลยเรื่องอื่นค่อยว่ากัน
ความสัมพันธ์เก็บไว้ก่อน
ต้องได้อำนาจมาก่อน
อ่า
คือเก้าอี้นายกเนี่ยจะยังไงก็ไม่รู้ล่ะพรุ่งนี้จับต้องได้เลยเก้าอี้หนึ่ง
อันนั้นคือของจริงไง
อ่า
ในสภาเนี่ยนะฮะเรื่องอื่นค่อยว่ากัน
อ่า คอรมออะไรอย่าพึ่งเลยนั้น
ใช่แล้วพอได้อำนาจแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะนำมาซึ่งโอกาสถ้าประธานสภาก็คือโอกาสในการที่จะอาจจะเสนอคนของตัวเองไปเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกให้เลือกกันได้ถ้าคุณพิธาไม่ผ่านโหวตสวหรือถ้ามองไปถึงอำนาจนายกก็มีโอกาสได้สร้างผลงาน
ครับ อืม
พันธมิตรในทางการเมืองที่มีอยู่แล้ว
อืม
มากๆเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้น
ครับนี่ฉากทัศน์ทางการเมืองตอนนี้กับในอนาคตถ้าพอมีอำนาจแล้วก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้
เออ ครับ
ข้อที่สาม เพื่อไทยอาจจะยอมฮะยอมถูกด่าตอนนี้แล้วอาจจะมีแกนนำบางคนยอมแบบเหมือนเป็นเครื่องเส้นสังเวยเนี่ยนะ
อือ
รับรถทัวร์จากด้อมส้มแต่สุดท้ายก็มองว่าในระยะยาวจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า
ครับ
เพราะอะไรนโยบายหลายอย่างเนี่ยที่หาเสียงเอาไว้ถ้าเกิดมีอำนาจแล้วเป็นรัฐบาลก็จะได้รีบดำเนินการ
อืม
รีบทำเพื่อที่จะสร้างผลงานออกมาแล้วถ้าเกิดมีผลงานเยอะๆในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยก็อาจจะลืมพรรคก้าวไกลไปแล้วก็ได้
โดยเฉพาะสิ่งที่เขาถนัดอย่างเช่นปัญหาปากท้อง
ครับ เรื่องประชานิยม
นโยบายเศรษฐกิจที่ค่อนข้างแหลมคม
ครับ
ที่เพื่อไทยทำมาได้ดีตลอดเนี่ยนะครับแบ่งเกมกันเล่นตอนนี้แต่ละคนจะพูดกันตามบท
อ่า
ฝ่ายที่มองว่าก้าวไกล เป็นคนดีแล้วก็ชื่นชมก้าวไกลก็จะมีอยู่เหมือนกัน
อ่า ถ้าดูในเพื่อไทยใครโลกสวยที่สุดก็คือคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊ง
เออ เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีฝ่ายประชาธิปไตยยึดหลักการคุณณัฐวุฒิคุณจาตุรนต์ฝ่ายที่บู๊เลยคุณอดิศรคุณเฉลิมแบบนี้เป็นต้นนะ
อ่า กับ อ่า
ทำให้เห็นภาพรวมว่าเฮ้ยมันไม่ได้แย่ทั้งพรรคนะเพื่อไทยอ่ะ
กับ
มันมีความเห็นที่แตกต่างและต้องหาจุดร่วม
อ่า
สุดท้ายภารกิจใหญ่และอาจจะสำคัญกว่าเรื่องอำนาจในการบริหารจริงๆที่ทั้งคุณจตุพรก็ประเมินคุณชูวิทย์ก็ประเมินหรือกูรูการเมืองหลายคนก็ประเมินก็คือพาคนแดนไกลกลับบ้านนั่นคือเป้าหมายสำคัญของเพื่อไทยหรือไม่
อ่าทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วเพื่อไทยอาจจะเคลื่อนไหวอะไรต่อไปอาจจะเกิดฉากทัศน์หรืออาจจะเกิดซีนารีโออะไรขึ้น
นี่นะฮะ
มีกระแสข่าวแบบนี้ท่านผู้ชมเป็นกระแสข่าวนะบอกว่าเนี่ยมีโทรศัพท์มาจากทางไกล
ครับ อืม
บอกว่าต้องได้ประธานสภาชื่อสุชาติตันเจริญที่มาจากเพื่อไทยเท่านั้น แล้วนอกจากเก้าอี้ประธานสภาเนี่ยมองไปอนาคตข้างหน้าเพื่อไทยแน่นอนฮะอาจจะอยากได้ทั้งเก้าอี้นายก ในคอรอมอเองรัฐมนตรีที่สำคัญที่น่าจะอยากได้ก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยนะ
ใช่ครับแล้วรัฐมนตรีต่างประเทศก็จะมีส่วนสำคัญในแง่ของการไปสร้างความเข้าใจ
ครับ
ต่อประเทศต่างๆ
อืม
ซึ่งเป็นตำแหน่งอดีตของคุณทักษิณ
ครับ
ก่อนจะมาเป็นนายกด้วยนะก็มีความเชี่ยวชาญและมองว่าจะสามารถสร้างผลงานในฐานะผู้นำทั้งของไทยและของโลกได้
ครับ
และสิ่งสำคัญคือถ้าจะเป็นแบบนี้นะนะ ถ้าต้องผลักก้าวไกลออกไป
อืม
จะต้องไปจับมือกับใครบ้าง
อ่า
ก็อย่างที่เราเคยบอกไปแล้วว่าอันแรกก็คือเอาพรรคที่ไม่มีลุงก่อน
ครับ
ก็จะมีภูมิใจไทยประชาธิปัตย์แต่สุดท้ายถ้าไม่พอ
อ่า
มันก็ต้องมาเอาพลังประชารัฐ
เอ๊ะแต่พรรคพลังประชารัฐหัวหน้าพรรคคือบิ๊กป้อมนะ
บิ๊กป้อมถ้าหากจะต้องจับมือเนี่ย โอกาสเป็นไปได้เลยว่ามีเราไม่มีลุงของก้าวไกลก้าวไกลก็จะผลักตัวเองไปเป็นฝ่ายค้านโดยปริยาย
อ่ะแล้วแล้วเพื่อไทยล่ะจะมีลุงไหม
นะฮะ เพื่อไทยอาจจะไม่มีลุงก็ได้นะเพราะว่า
อ่าอ่า อ่าอันอันนี้คือโมเดลหนึ่ง
มีกระแสข่าวมีกระแสข่าวบอกว่าเดี๋ยวให้ลุงลดบทบาท
อ่า ครับ
แต่ล่าสุดลุงบอกว่าอะไรจะอยู่จนวันตาย
เออคือคือตอนแรกเนี่ยมีคนมองประมาณว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมโมเดลนี้ที่พลังประชารัฐเนี่ยจับมือเพื่อไทยแต่ว่าบิ๊กป้อมอาจจะวางมือลดบทบาทตัวเองแต่ถ้าไปดูคำให้สัมภาษณ์ของบิ๊กป้อมเมื่อวานเนี่ยดูจะไม่ใช่อย่างนั้นเลยเพราะพูดเอาไว้กับลูกพรรคกับสสพรรคพลังประชารัฐในการปฐมนิเทศ
เออ ครับ เออ
บอกเลยว่าจะดูแลพรรคพลังประชารัฐไปตลอดชีวิตของผมอ่ะ
อืม
คือไม่ใช่แบบแค่ปีสองปีหรือยังไงนะ
ครับ
ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะลาออกไปที่ไหนจะอยู่กับพลังประชารัฐตลอดไป
แล้วเหตุผลที่พูดแบบนี้คือแม้ใครจะมาเป็นรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐยังคงอยู่
ครับ
นั่นหมายความว่ายังเป็นตัวแปรสำคัญ
อืม
ในทางการเมืองที่มีอยู่สี่สิบเสียงด้วยอันนี้คือในส่วนของลุงป้อมนะฮะถ้าเราไปดูกันต่อท่าทีล่าสุดเนี่ย ไม่เคยคุยเรื่องประธานสภา
ครับ
เมื่อวานนี้ก็ไม่คุยเรื่องนี้
อ่า
บอกว่าเดี๋ยวดูกันหน้างาน
เดี๋ยวรอวันที่สี่เลยหรือเปล่าอ่า
เออ ไม่คุยกับพรรคการเมืองไหนเลย
เรื่องดีล
อันนี้คือเบื้องหน้าที่บอกเรานะ
ครับ
ข่าวก็คือข่าวนะที่ไปถามกันใหญ่ว่าเดี๋ยวไปจับมือเพื่อไทยไปจับมืออะไรบอกข่าวก็คือข่าวไปถามคนปล่อยนู่น
อ่า
ใครได้เสียงข้างมากควรดำเนินการจัดตั้งอันนี้คือถามว่าจะมีการแข่งไหม
อ่า
รัฐบาลเสียงข้างน้อย
แต่กับพลังประชารัฐเนี่ยแค่บิ๊กป้อมไม่พอสัญญาณชัดๆยังไงก็ต้องมาจากคนนี้ด้วยผู้กองธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์นี่ก็ฮือฮาหลายประเด็นนะ
นี่ฮะ ใช่ครับแล้วก็บอกเลยว่าขอดูหน้างานเลยสี่กรกฎาคมเรื่องของการโหวตประธานสภาและเชื่อมั่นว่าสสสี่สิบคนจะไม่แตกแถว
อ่า
เรียกได้ว่าเป็นฝักถั่ว
อ่า
โหวตกันไปทางเดียวกันหมด
คือตัวพลังประชารัฐเองเนี่ยจะเป็นไปทางเดียวกันจะเคารพมติพรรคแต่ถ้าเกิดพรรคอื่นที่ไม่ใช่พลังประชารัฐอ่ะเสนอชื่อใครขึ้นมาชิงประธานสภาก็เป็นเอกสิทธิ์ของเขา
ใช่แต่พลังประชารัฐจะไม่เสนอใครอันนี้บอกแบบนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นลบดิวข้อหนึ่งไว้ได้ว่าร้อยเอกธรรมนัสจะเสนอชื่อคุณสุชาติถูกไหม
อ่า อ่า ครับ อ่า
เกมใต้ดินพอเจอหน้าผู้กองธรรมนัสถามว่าเกมใต้ดินมีไหม แกบอกว่านึกซะว่าดูซีรีส์เกาหลีแล้วกัน
เรื่องอะไรไม่แน่ใจนะ
ไม่รู้เรื่องเพื่อนรักหักเหลี่ยมอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า อ่า
แล้วสุดท้ายก็คือถามว่าแบบนี้มันเหมือนเหตุการณ์สถานสวภาแตกไหมเออร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าไม่มีหรอกอย่างที่คุณบอกไปว่าเขาเนี่ยคือต้นฉบับนะ
ครับ
ต้นฉบับลิงกินกล้วยเป็นต้นนะครับ
นี่ฮะอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ออกมาจากพลังประชารัฐโดยเฉพาะคำตอบที่ผู้กองธรรมนัสบอกจะไม่เสนอชื่อแข่ง
อืม
จากฝั่งของพลังประชารัฐทีนี้ลองมาดูสมการนี้กันฮะ
เคยเล่ากันไปหลายครั้ง
ถ้าเกิดไม่มีก้าวไกล แล้วเพื่อไทยจะจับกับใครได้บ้าง
ใช่ครับถ้าไม่มีก้าวไกลลบไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงถูกไหมถ้าลบไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเนี่ย
กับ อ่า
มาบวกกับพรรคที่เป็นพรรคในหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงก็คือขั้วเสียงข้างน้อย
ครับ
เขาก็จะมาบวกกันได้หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
ภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนา
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดต้องหาเท่านี้ยังไงมีพรรคของลุงแน่
ครับ อ่า
แล้วบวกเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะจะได้สองร้อยเก้าสิบแปดพูดถึงสองร้อยเก้าสิบแปดก็ไม่ได้เด็ดขาดมากในสภาใช่ไหมฮะ
ครับ
จะต้องไปหาสวอีกแต่มีโอกาสสูงที่จะได้สวเพราะถ้าเอาทั้งรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐเข้าไปด้วย
อืม
แต่คำถามสำคัญก็คืออย่างที่ว่าแหละว่าเพื่อไทยจะต้องตระบัดสัตย์ตัวเองไปร่วมกับทางพรรคลุงตามที่แม้ช่วงเลือกตั้งจะบอกไม่ชัดเจนแต่ก็ช่วงหลังมันเริ่มชัดเจนมากขึ้นจะสามารถรับผลที่ตามมาได้ไหม
อ่า สุดท้ายนี้ก็มีเรียกว่าเสียงย้ำเสียงเตือนออกมาจากผู้ใหญ่ในบรรดาแปดพรรคก็คืออาจารย์วันนอร์
อันนี้เป็นคำสอนได้ไหม
มาอีกแล้วอาจารย์วันนอร์นะฮะบอกประเทศเสียเวลาไป
เออ
แปดเก้า ปีเพื่อรอประชาธิปไตยกลับสู่ประชาชนจึงหวังว่าสสของเพื่อไทยและก้าวไกลจะเข้าใจ เพื่อให้ชัยชนะเป็นของประชาชนที่รอคอยรัฐบาลใหม่หากทำพลาดประชาชนที่ยังเชียร์อยู่อาจจะไม่ให้อภัยในความผิดหวังครั้งนี้
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดพลิกผันขึ้นมาพรรคไหนจะถูกไม่ให้อภัยบ้าง
ใช่ครับถ้านักการเมืองทุกคน
ครับ
คิดแบบอาจารย์วันนอร์มีคำว่าเสียสละอยู่ในใจเชื่อว่าการต่อรองต่างๆมันน่าจะง่ายกว่านี้ภาพความฝันที่คนไปเลือกตั้งและอยากเห็นก็คงจะเห็นได้ชัดเจนกว่านี้ด้วยครับ
เพราะฉะนั้นบทสรุปเก้าอี้ประธานสภาจะออกมาเป็นอย่างไรอดใจรอไม่นานพรุ่งนี้รู้กันแน่นอนนะครับ